สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เย้ จากที่ไม่เคย ไม่ใช่สิ จากที่ ไม่ได้มาสนามบินนี้นานมากๆนะครับ วันนี้เราได้กลับมาแล้ว
เย่เย่เย่
คิดถึงสนามบินมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้น เราก็เริ่มเที่ยวได้บ้างแล้วล่ะนะครับ วันนี้เราก็เลย จัดทริปเที่ยวกันสักหน่อย วันนี้เราจะไปไหนครับ
วันนี้จะไปจังหวัดที่ ได้ขึ้นชื่อว่า
ว่า
คมที่สุดในประเทศไทย
ผมที่สุด จังหวัดอะไร
ทายกันมาก่อนนะครับ
ผมที่สุดนั่นสิจังหวัดอะไร
จังหวัดกระบี่
กระบี่ คมกริบเลยนะครับหมายถึงมุกเนี่ยคมกริบเลย กาขึ้นเลยกา ตอนนี้เรามาถึงกระบี่แล้วนะครับก่อนอื่นตอนนี้เป็นเวลา
เย่
10:30
หิว
แต่เราหิวเพราะว่าเช้าเรากินมาน้อยมาก เพราะฉะนั้น
ก็ไม่น้อยนะแต่ถ้า
น้อยน้อยนิดเดียวเอง
อีก
เดี๋ยวเราจะไปกินขนมจีนกันนะครับ เพราะว่าลงมาจากรถแล้ว เอ้ยไม่ใช่ลงมาจากรถ ลงมาจากเครื่อง แล้วก็มารับรถเนี่ย น้องที่เขาดูแลรถเนี่ยเขาบอกว่า ขนมจีนโกจ้อยอร่อย ดังนั้นเราต้อง ตามไปกินกัน เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเผ็ดน้อยหน่อย แล้วก็มีไก่ทอดกับข้าวเหนียว สามารถหยิบได้เองเลย แล้วก็ ผักต่างๆเยอะมากเยอะมาก มีไข่ต้มด้วย อันนี้เป็น น้ำยาแกงไตปลานะจ๊ะ จะมีเผ็ดอยู่2อย่างก็คือแกงไตปลา ตอนนี้เราอยู่ที่ กระบี่รีสอร์ท
เย่เย่เย่
เย้ อากาศร้อนมากจ้า ร้อนตับแตกจ้า
ไป
ก็คือตอนนี้กำลังจะลงไปล็อบบี้นะคะ ทุกคน อุ้ยแสงหาย ทุกคนมันร่มรื่นมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูกันจ้า อันนี้ ตรงนั้นก็คือทางเข้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงแรม นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ร่มรื่นมากๆ แล้วก็ตรงส่วนนี้ เป็นล็อบบี้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณรอบๆห้องพักกันค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะมีเครื่องทำกาแฟ แล้วก็เปิดมาก็จะเป็นตู้เย็นจ้า นี่ ดีมากเลย แล้วก็ มีอุปกรณ์ต่างๆ แก้ววงแก้วไวน์ ขออภัยเสียงดังนะคะ นี่ แล้วก็เขาจะมีบริการพวกแบบ กาแฟแคปซูลให้ด้วย นี่ ฟรีนะคะ กาแฟแคปซูล แล้วก็มีทีวี คือมีบริเวณแบบ เต้นเล่นเกมได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เดินเข้ามาแบบถัดจากประตูเข้ามาข้างๆก็จะเป็น โซฟานั่งดูทีวีกัน แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะ ดีมากก็คือ เดี๋ยวเปิดม่านให้ดูก่อน ก็จะเป็นพูลวิลล่าค่ะ นี่ ดีมากเลย เดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ คือใหญ่มากทุกคนคือนอนได้เลย ตรงนี้เป็นอ่างนะคะ แล้วก็ ใครไม่ชอบลงอ่างก็มีฝักบัวนะจ๊ะ ถัดมาบริเวณนี้ก็คือเป็นอ่างล้างหน้า คือชอบตรงที่ว่ามีสองอ่างแบบไม่ต้องแย่งกัน อันนี้ห้องน้ำ แล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งของคุณสาวๆ หรือคุณผู้ชายก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ มีปลายเป่าผมให้นะคะ คือพื้นที่แบบใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่แบบแต่งตัวทุกคน มี ตู้เสื้อผ้าต่างๆนะจ๊ะ มีที่นั่งด้วย กระจกบานเบอเริ่มมาก คือดีมากทุกคน ถัดออกมานะคะ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็ คือตรงนี้ก็มีโซฟาแบบ ก็นอนเล่นได้นะ แล้วก็โต๊ะทำงาน เตียง แล้วก็มีทีวีอีกเครื่องหนึ่ง อยู่ในห้อง คือแบบดีมากเลย คือใครมากระบี่ก็แนะนำเลยนะ กระบี่รีสอร์ทนะคะ ตรงข้างหน้านี้ติดทะเลด้วย คือแบบวิวดีมาก มีชิงช้า ติดชายหาด คือแบบ โอเคเลยอะ อันนี้เป็นบริเวณพูลวิลล่าด้านนอกนะคะ นี่ก็จะมีเก้าอี้ ให้นอนดูชายหาดสวยๆ อันนี้เป็นสระน้ำ แล้วก็ประตูตรงนี้นะคะ สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ค่ะ จะเป็นเปิดฝั่งนี้ หรือเปิดฝั่งนี้ก็ได้ ก็คือแล้วแต่เราเลือก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านนอก โอ้ย กินวิวเป็นอาหาร ดีมากค่ะ คืออากาศดีมากทุกคน แบบตื่นขึ้นมาเช้าๆอ่ะ นั่งกินอาหารเช้าตรงนี้ คือมันน่าจะแบบ เลิศอะแม่ แล้วก็ตรงนี้ประตูตรงนี้จะเป็นประตูห้องนอน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเปิดออกมา คือมันจะเชื่อมต่อกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่น แล้วก็ มีวิวทะเลข้างนอกนะคะ สำหรับใครจะแบบ มาฮันนีมูนก็ดีนะ โอเคมากเลยค่ะ กว้างมาก แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีมุมแบบเนี่ยนั่งถ่ายรูป ใช้กล้องฟิล์มถ่ายก็สวยเนี่ยแดดแบบลงพอดีเลยช่วงเนี้ย ก็คือตอนนี้น่าจะประมาณ4 โมงได้แล้ว แล้วก็คือวิวดี โอ้ยแดดตอนนี้กำลังแบบน่าเดินเล่นมากค่ะ
เดิน
เดินเล่นชายหาดกันค่ะ โอ้ทะเลดีมากค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนี่
5:30
5:30จ้าโห ดูดิวิวแบบดีมากเลย แดดดีมาก คือเวลาเนี้ยเหมาะกับการแบบมาเดินเล่นทะเลมากๆเลยอะ ถ่ายรูปก็สวย อันนี้ก็จะเป็นตรงนั้นก็คือเป็น โรงแรมที่เราพักนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีแบบ ให้เดินลงมาข้างล่าง เพราะว่าโรงแรมติดกับชายหาดเลย ก็ตอนนี้เรากำลังจะพาไปชมยายสากันนะคะ อันนี้ก็คืออยู่แบบบริเวณแถวแถวโรงแรมเลย โอ้คนเยอะมาก แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่ ยายสาอยู่ข้างในนะคะ
ยายสาถูกสร้างขึ้นมาจากความคิดของศิลปินชาวไทย ชื่อนายคามิน เลิศชัยประเสริฐค่ะ ศิลปะชิ้นนี้สื่อถึงเรื่องราวความศรัทธาในความรักของหญิงชราที่มีต่อสามีค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
6:30
6:30ค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตอนนี้หิวมาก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  ก็เลยเดินทางมา กินอาหารทะเลกันนะคะ ที่ครัวธาราค่ะ Hello
ฮัลโหล
และตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกรุงเทพนะคะ
เย่
เย่ก็โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วค่ะ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ